ดีค่ะท่านผู้ชมคะเจอกับจูนพรบงกฎนะคะผู้บริหารศูนย์โมบายนุชฟอร์ไลฟ์อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะวันนี้จะพามาชมกันที่แปลงถั่วฝักยาวนะคะทราบว่าพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อสายบัวนามสกุลแจ้งนินค่ะ
ค่ะพี่สายบัวเนาะนามสกุลแจ้งนินแล้วน้องอะคะ
จ้า
ผมชื่อนายสุรศักดิ์เทพสวัสดิ์ครับ
ค่ะเป็นคุณแม่คุณลูก
จ้า
ครับ
นะคะช่วยกันทำเหรอคะและใครเป็นคนฉีดยาคะแปลงนี้
หนู
โอ้ยเก่งมากนะคะคุณสายบัวฉีดเองเนาะ
แม่ จ้า
คราวนี้ว่า แปลงถั่วฝักยาวของเราเนี่ยนะ ที่เข้ามาเนี่ยมันเขียวมันโอ้โหอลังการอะ เนาะอยากจะสอบถามว่า เนื้อที่ประมาณกี่ไร่
หนึ่งไร่สามงานครับ
1 ไร่ 3 งานก็เกือบ2 ไร่เนาะทำถั่วฝักยาวมาเนี่ย
ครับผม
ทำมาหลายครั้งหรือยังคะ
สองครั้งค่ะ
2 ครั้งนะคะ2 ครั้งแล้วครั้งแรกเดี๋ยวถามก่อน ครั้งแรกประสบผลสำเร็จไหม
ไม่สำเร็จค่ะ
ไม่สำเร็จเนอะคือมันมีปัญหาใช่ไหม
จ้ะ
คืออย่างเช่นอะไรอ่ะมันไม่โตหรือไง
มันโตแต่มันไม่ติดฝักไม่งาม
อ๋อมันไม่ติด
เอ้ยมันงามแต่ไม่
มันงามแต่มันไม่ติด
ติดฝัก
อ๋อมันไม่ติดฝักเนาะแล้วคราวนี้ชุดที่2เนี่ยเป็นยังไง
มีแต่ใบ ดี
ดีเลย
จ้ะ
ดีเลยนะคะ
จ้ะ
โอเคพอดีเพราะใช้
นุชฟอร์ไลท์ค่ะ
นุชฟอร์ไลท์นะคะเราก็เลยต้องติดตามนะคะมาชมผลงานนะคะมา follow กันนะคะในความคืบหน้าของนุชฟอร์ไลท์จ้ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่
อยู่ หมู่บ้านปงโกกอะครับ
หมู่บ้านโป่งกกเนาะอำเภอ
อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับ
จอมบึงจังหวัดราชบุรีนะคะวันนี้พี่จูนก็
ครับ
สัญจรนอกพื้นที่เลยเพราะว่าที่น้องเขาส่งไลน์ไปให้ดูนะคะว่าผลงานของถั่วฝักยาวที่ใช้นุชฟอร์ไลท์เนี่ยคือมันสวยงามมากนะคะแล้วมันโดกอะค่ะก็เลยต้องติดตามมาหาคุณสายบัวกับน้องขออนุญาตเรียกน้องบอยเนาะ
ครับ
โอเคค่ะคือว่ารู้จักนุชฟอร์ไลท์อะและรู้จักจูนอะได้ยังไงจ๊ะ รู้จักจากทางไหนคะ
อ๋อจากทาง YouTube อะครับ
YouTube ใช่ไหมคือได้เข้ามาดูในเคสที่พี่จูนถ่ายทำเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วตอนนั้นก็เลยมีความรู้สึกยังไงอยากเปิดใจใช้
จ้ะ
เนาะ เลยก็เลยได้โทรคุยกันนะคะท่านผู้ชมคะแล้วก็เลยได้สั่งสินค้านะคะ
จ้ะ จ้ะ
ได้มาเจอตัวจริงเนาะได้พูดคุยกันแล้วก็จูนก็ได้แนะนำวิธีการใช้ให้
จ้ะ
นะคะว่าทำไงให้มันดกเนาะแล้วมันดกจริงไหม
จ้ะ จริงจ้ะ
ดกจริงนะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวงั้นขออนุญาตถามนิดนึงนะคะในครั้งแรกเลยอะนะคะที่มาฉีดตอนนั้น
<laughs>
ถั่วประมาณกี่วันคะหรือมันโตขนาดไหนละ
อาทิตย์หนึ่งจ้ะ
ถั่วประมาณอาทิตย์หนึ่ง
จ้ะ
อาทิตย์หนึ่งนี่มันต้นขนาดประมาณไหน
แค่
แค่นี้ได้ไหม
จ้ะ
นะคะเสร็จแล้ว ตอนนั้นได้ใช้สูตรไหนฉีดจ๊ะ
ก็ชุดสูตรหนึ่ง
นุชฟอร์ไลท์สูตรหนึ่ง
กับเทล่าจ้ะ
อ๋อก็คือขออนุญาตนะคะน้องบอยคะตัวนี้นะคะก็คือเคียร่าแต่ว่าจริงๆแล้วปัจจุบันนะคะเราเปลี่ยนชื่อ
จ้ะ
นะคะเปลี่ยนฉลากนะคะชื่อนุชฟอร์ไลฟ์8เฉยๆนะคะแต่ว่าคุณภาพก็ต้านทานเชื้อราเหมือนเดิมนะจ๊ะครั้งแรกที่ใช้ก็คือใช้สูตร1กับนุชฟอร์ไลฟ์8คือเคียร่า
จ้ะ จ้ะ
เนาะปริมาณเท่าไหร่จ๊ะ
5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรค่ะ
5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเราผสมเป้เล็กอะเป้ฉีดยาใช่ไหม
จ้า จ้า
โอเคสูตรหนึ่งตัวนี้นะคะ
จ้า
อย่างนั้นตอนนั้นที่บอกคุณสายบัวว่าคือช่วยในระบบต้นรากแล้วก็ยอดนะคะให้มันไปได้ไวเนาะการเจริญเติบโตความแข็งแรงเนี่ย มันไปไวไหม
จ้ะ
ฉีดไปกี่ครั้งที่เห็นว่าโอ้โหมันโอเคละ
ไว หนู
มันเริ่มมองเห็นเลยอะ
3 ครั้งจ้ะตอนเล็กก็3 ครั้ง
ตอนเล็ก3ครั้งใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะ
แล้ว3ครั้งนี่มันขึ้นตะคัดยัง
ครึ่งแล้วค่ะ
ครึ่งแล้วใช่ไหม
จ้ะ
โอเคมันไปไวไหม
ไวจ้ะ
ไวกว่าที่เคยทำ
จ้ะ
ใช่ไหมคะแล้วน้องบอยช่วยคุณแม่อยู่ตลอดไหมคะ
ช่วยครับ
ช่วยใช่ไหมแล้วน้องบอยมีความรู้สึกว่ายังไงว่าพืชมันเป็นยังไง
มันไปไวกว่าตอนช่วงแรกครับ
มันแตกไว
ครับ
มันขึ้นตะคัดไวใช่ไหมคะ
อ่า
จ้ะ
แล้วความเขียวล่ะเป็นที่น่าพอใจไหมคือความเขียวเนี่ยมันจะบ่งบอกได้นะคะท่านผู้ชมคะหมายถึงว่าสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์
จ้ะ
เนาะความเขียวโอเคไหม
โอเคครับสมบูรณ์ถือว่าสมบูรณ์เลยครับ
ถือว่าสมบูรณ์เลยใช่ไหมคะประมาณกี่วันฉีดอะคะระยะห่างอะค่ะ
อาทิตย์หนึ่งจ้ะ7 วัน
7 วันก็ฉีดทีหนึ่ง
ครับ
จ้ะ
นะคะแล้วคุณสายบัวฉีดเองด้วย
จ้ะ
อุ้ยเก่งมากอะเป็นผู้หญิงที่สตรองมากเลยนะคะเนาะฉีดเองก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ
จ้ะ
ใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นที่ฉีด3ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราได้ผสมยาฆ่าแมลงอะไรบ้างไหม
ตอนไม่ได้ผสมตอนเล็กๆไม่ได้ผสมไม่มี
ไม่ได้ผสมเลย
จ้ะมันไม่มี
ไม่มีเลยก็คือว่าเพี้ยไฟลายแดงไม่มีเลย
จ้ะ ไม่มี
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราใช้นุชฟอร์ไลฟ์ตั้งแต่เล็กๆมันแข็งแรง
จ้ะ จ้ะ
ครับ
จริงไหมแข็งแรงจริงไหม
แข็งแรงจริงครับ
ก็แสดงว่ามันไม่มีอะไรที่แบบจะเข้ามากวนใบหยิกใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
มีอาการพืชเหลืองไหมคะ
ไม่มีเขียว
ไม่มีเนาะก็เขียวตลอด
จ้ะ
นะคะหลังจาก ที่ฉีดไป3ครั้งละ ครั้งที่4เนี่ย ยังฉีดเหมือนเดิมไหมหรือว่าเพิ่มตัวไหนเข้าไปไหม
เพิ่ม สูตรสองจ้ะ
อ๋อเพิ่มสูตร2
จ้ะ
ก็เลยฉีดกี่ตัวคะ
3
3ตัวเลย
จ้ะ
นะคะฉีดด้วยสูตร
1
1
สูตรสอง
ค่ะแล้วก็
เทียร่า
เคียร่านุชฟอร์ไลฟ์8นะคะ
จ้ะ
และอัตราล่ะคะ
อัตราก็ 50 ซีซีต่อน้ำ200
ต่อน้ำ
ลิตรจ้ะ
โอ้50 ซีซีก็คือว่ามันเริ่มโตแล้วเริ่มผสมถังใหญ่ละ
จ้ะ จ้ะ
แล้วเท่ากันเลยไหมคะ3ตัว
เท่ากันค่ะ
เท่ากันใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนั้นก็จะประมาณเดือนเกือบเดือนละ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ก็เริ่มที่จะแบบให้ดอกไหม
จ้ะเริ่มออกปุ่ม
ออกตุ่มตาดอกก็เลยคุณสายบัวก็เลยใช้สูตร2เนี่ยเข้ามาเปิดตาดอกเลย
จ้ะ จ้ะ
นะคะสูตร2ก็คือท่านผู้ชมคะตัวนี้นะคะนุชฟอร์ไลท์2นะคะช่วยในการเปิดตาดอกและทำให้ขั้วดอกเหนียวอย่างที่จูนบอกเนาะแล้วก็
จ้ะ จ้ะ
ค่อนข้างที่จะติดฝักไวไหม
ไวจ้ะ
ไวเนาะ แล้วพอฉีดไปแล้ว มันเปิดตาดอกดีไหม
ดีจ้ะ
ดูแล้วดอกมันเยอะมากขึ้นจากที่เคยทำไหม
จ้ะ
มากขึ้นเนาะ
จ้ะมากขึ้น
แล้วมีอะไรกวนไหมคะช่วงนั้น
เริ่มมีเพลี้ยเพิกหนอน
เพลี้ยหนอนนะคะแล้วเราได้ผสมยาฆ่าแมลงไปพร้อมนุชฟอร์ไลท์ไหม
จ้ะ ผสมค่ะ
ผสมเนาะ
จ้ะ
ก็โอเคตัวนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะบอกกับท่านผู้ชมอีกสักครั้งนะคะว่านุชฟอร์ไลท์เราเนาะน้องบอยเนาะ
ครับ
ไม่ต้านยาตัวไหนเลย
จ้ะ
เราจะสามารถผสมได้กับทุกๆตัวคือยาฆ่าแมลงหรืออะไรก็ได้คือเราผสมไปแล้วเราใช้ไปทีเดียวเราประหยัดเวลาไม่ต้องมาแยกฉีด
จ้ะ
นะคะแล้วเวลาช่วงเวลาที่ดีที่จูนเคยบอกคุณสายบัวจำได้ไหมว่าช่วงเวลาที่ดีที่เราจะฉีดพืชอ่ะเป็นช่วงเวลาไหน
ตอน เย็น
เย็นประมาณกี่โมงจ๊ะ
4 โมงเย็น ถึง 6 โมงจ้ะ
4 ถึง 6 โมงเย็นนะคะอย่างที่
นะ
จูนเคยบอกเนาะเคยแนะนำเนาะแล้วจูนแนะนำช่วงเวลากี่ช่วง
จ้ะ
สอง
สอง
2 ช่วงอ่ะแล้วช่วงเช้าล่ะคะน้องบอย
ช่วงเช้าก็ประมาณ6 โมงเช้าถึง10 โมง
โอเคนะคะก็คือว่าช่วงเวลามันเป็นเทคนิคนะคะท่านผู้ชมคะ6 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้านะคะนะไม่เกินเนาะถ้าไม่ทันเราย้ายไปช่วงเย็นนะคะ4 ถึง 6 โมงเย็น
จ้ะ
ครับ
เป็นเพราะว่าพืชน่ะจะเปิดปากใบในช่วงนี้เนาะ พอเวลาเราฉีดอะไรไปให้เขาเนี่ย เขาก็จะได้รับเต็มที่เลยนะคะเราฉีดสูตร2สูตร1แล้วก็นุชฟอร์ไลท์8เคลียร่าเนี่ยเท่ากัน
จ้ะ
อย่างละ50 ซีซีต่อน้ำ
ต่อน้ำ
200 นะคะแล้วสังเกตว่าดอกเยอะมากไหมคะ
จ้ะ เยอะค่ะมาก
เยอะมากใช่ไหมคะ
จ้ะ
เราพอดีเรามาเจอปัญหาเรื่องหนอนหรืออะไรเนี่ยก็ทำให้ดอกร่วงไปบ้าง
จ้ะ
นะคะแต่ขอบอกว่านี่ร่วงไปแล้วเหรอคะ
ล่วงมาแล้วค่ะ
นอนครับ
นี่ขนาดร่วงไปแล้วนะคะ ฟักเต็มเลยอะค่ะเดี๋ยวจะแพลนภาพให้ดูนะคะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบเนาะ
จ้ะ
พอใจไหมอะ
พอใจค่ะ
นะตอนนี้เนาะเราฉีด3สูตรเนี่ยไปได้กี่ครั้งแล้วคะ
3 ครั้งค่ะ
3 ครั้งนะ3 ครั้งแล้วรู้สึกว่าขั้วดอกมันร่วงไหม
ไม่ค่อยร่วง
มันคั่วมันเหนียวไหมฮะ
เหนียวค่ะ
มันช่วยได้จริงไหม
จริง
จริงนะคะนี่คือให้คุณสายบัวพูดเองเลยเนาะว่า
จ้ะ จ้ะจริงค่ะ
มันช่วยในเรื่องถ้าเกิดว่าดอกมันไม่ร่วงอะนะน้องบอยเนาะมันก็คือเราก็ได้ผลผลิต
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วฝักออกมามันแน่นไหมคะ
แน่นจ้ะ
แน่นใช่ไหมคะ นี่เก็บมาหลาย3 ครั้ง
จ้ะ
นะคะผลผลิตมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหม
เพิ่มขึ้นเรื่อยค่ะ
เรื่อยๆเลยอย่างเช่นวันแรกเราเล็มได้กี่โลนะ
จ้ะ 10 โล
10 กว่าโล
จ้ะ
10อะไรเห็นน้องบอยบอกว่า 13
13
13
โลใช่ไหม
3 โล
วันที่2ก็ขึ้นมา
26
26แล้วณวันนี้ก็อะไร
55 โล
50 55 โล
55 โลแล้วเนอะอุ้ยเดี๋ยวก็เป็น100นะคะแต่ว่าเนี่ยจะบอกว่าโอ้โหฝักเล็กฝักน้อยเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมี3เส้น
จ้ะ จ้ะ
ครับ
นะช่อหนึ่ง3เส้นนะคะนั่นก็หมายถึงว่าผลผลิตเราได้ เพิ
เพิ่มจ้ะ
่มใช่ไหมคะ นี่เราจะต้องออกมาดูทุกวันนะ
ไม่ทุกวันนะคะ
ไม่ทุกวันนะถ้าเป็นสมัยก่อนที่ยังไม่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์นี่คือ
จ้ะ มาทุกวัน
มาทุกวัน เพราะว่าพืชมันเปลี่ยนแปลงอ่ะเนาะอ๋อถามอีกอย่างหนึ่งนะคะไม่ทราบว่า
จ้ะ
เราเจอปัญหาเรื่องเชื้อราไหม
ไม่ค่อยเจอเจอน้อยจ้ะ
เจอน้อยใช่ไหม
จ้ะ
ก็คือว่า ก็เหมือนกับอย่างน้องบอยนุชฟอร์ไลฟ์8หรือเกล่าเนี่ยเอาอยู่ไหม
อยู่ค่ะเนี่ยตัวเนี้ยก็
อยู่เนาะ
อยู่
อยู่
เอาอยู่แล้วเนาะ
อยู่ครับ
จ้ะ
อยากให้พูดออกจากใจเลยว่า ชุดเนี้ยที่ได้เปิดใจใช้นุชฟอร์ไลฟ์เปิดใจให้จูนดูแลเนี่ยนะคะ
จ้ะ
มันดกขึ้นไหม
ดกขึ้นค่ะ
รู้สึกสิ้นเปลืองไหม
ไม่สิ้นค่ะ
เพราะ
ประหยัดปุ๋ยขึ้นเยอะ
โอ้เห็นไหมประหยัดปุ๋ยทางดินใช่ไหมเราใส่ปุ๋ยทางดินด้วยใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แต่ประหยัดเยอะไหม
ประหยัดเยอะมากธรรมดาธรรมดาใส่
เยอะมาก อ่ะ
โอ้7 วันจะใส่โหบ่อย
โอ้โอ้บ่อยใช่ไหมพอ
ใส่เมนูแต่นี้ไม่ได้ค่อยได้ใส่
โอ้ โอ้นะคะ
เพิ่งจะใส่2 งวด
ใส่2 งวดก็
อืม
จ้ะ
แสดงว่าการใช้นุชฟอร์ไลฟ์มันก็ทำให้เราช่วยประหยัดปุ๋ย
ครับ
ได้เนาะแล้ว เป็นยังไงคะที่แบบว่าน้องบอยบอกว่าพอใจเลยชอบ
ใช้แล้วมันต่อแบบต่อยอดต่อดอก
อ่ะ
ได้มากเลยครับ
อ๋อมันต่อตลอดเลยแล้วมันต่อแล้วมันแทงช่อมันแตกแขนงอะไรอย่างเงี้ยเนาะงั้นวันนี้เนาะจริงๆแล้วก็ต้องโอ้โห
ครับ ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะที่ได้เปิดโอกาสให้จูนกับทีมงานเนี่ยเนาะมาดูนะคะถั่วฝักยาวสวยๆนะคะแปลงนี้ซึ่งโดนฝนเนี่ยอย่างเช่นวันนี้ฝนตก
จ้ะ
ฝนตกหนัก
จ้ะ
โอ้ยหนักตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหมคะ
ครับ
จ้ะ
โอ้โหฝนตกหนักจริงๆแล้วอ่ะมันก็พาความเปลี่ยนแปลงมาสู่พืชได้เหมือนกันนะเพราะมันไม่ใช่หน้าฝนนะ
ครับมัน
ใช่ไหมคะมันหน้าหนาวเนาะ
หน้าหนาว <chuckles>
อ๋อนะคะแล้วก็จริงๆแล้วหน้าหนาวเนี่ยนะมันพืชบางอย่างมันชะงัก ใช่ไหมคุณสายบัว
จ้ะจ้ะ
มันก็จะไม่ออกดอกออกฝักอะไรให้เราหรอกเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าอย่างที่จูนเคยบอกว่านุชฟอร์ไลฟ์8เนี่ยมันต้านร้อนต้านหนาวนุชฟอร์ไลฟ์เราอะมันช่วยต้านร้อนต้านหนาวได้สรุปว่าฝักเราก็ออกดอกเราก็ออก ที่สำคัญแมลงก็น้อย
จ้ะแมลง
คุณสายบัวกับน้องบอยเนาะวันนี้จูนก็อยากจะสอบถามความประทับใจนะคะที่มีกับนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยคุณสายบัวประทับใจอะไรในตัวนุชฟอร์ไลฟ์บ้าง
เออมันเขียวมันดกแล้วประหยัดอีกเยอะแล้วฉีดก็ไม่แพ้จ้ะ
อ๋อก็คือฉีดแล้วเราก็ไม่แพ้เพราะว่าอะไรเพราะเราเป็น
จ้ะ
ปลอดสารพิษ
จ้ะ
เนาะไม่มีอาการคันเคินหรือว่าไม่มีอาการที่แบบว่าจะแพ้อะไรใช่ไหมคะแล้วมันปลอดภัยกับเราเนาะปลอดภัยกับผู้ฉีดปลอดภัยกับผู้บริโภคนะคะ
จ้ะ
น้องบอยอะคะประทับใจอะไรในตัวนุชฟอร์ไลฟ์ในฐานะที่ร่วมทำกับคุณแม่ตลอดเลย
มันออกดอกเยอะครับแล้วเวลามันนั่นมันมีหลายฝักครับมันมีสามฝักสี่ฝักมันออกมา
ค่ะ โอ้มันออกเป็นเส้นนะเนาะก็คือว่าผลผลิตมันมากขึ้นว่างั้นเถอะ
ครับ ครับนั่นแหละครับ
นะคะตอนนี้รู้สึกว่าพอใจไหม
เข้าใจครับ
พอใจ
happy เลยเนาะ
จ้ะ
เนาะและครั้งต่อไปทำใช้อีกไหม
ใช้จ้ะ
ใช้นะคะโอเคเพราะว่าตรงนี้จริงๆแล้วคือ
จ้ะ
มันเป็นทางเลือกใหม่ของเกษตรกรเนาะ
จ้ะ
โอ้ที่สำคัญนะคะใส่สารจับใบไหม
ไม่ใส่
ไม่ได้ใส่เนาะเพราะอะไรคะเพราะ
จ้ะ เพราะ มี
มีสารจับอยู่ในตัวอยู่แล้วอะ
อะไร
ใช่นะคะเรามีสารจับใบอยู่ ในตัวอยู่แล้วข้อดีข้อแรกช่วยประหยัดอย่างแรกอย่างที่สองก็คือไม่ต้านยาตัวไหนนะคะสามารถผสมยาฆ่าแมลงอะไรไปได้เลยเนาะอย่างที่สามก็คือปลอดสารพิษ
จ้ะ จ้ะ
นะคะ คราวนี้สุดท้ายละเนาะ ก็แปลงถั่วเนี่ย นะคะ มันคือจูนเข้ามาแล้วจูนก็ประทับใจและก็พอใจในสิ่งที่ จูนแนะนำแล้วมันได้ผล
จ้ะ
นะคะถ้าเพื่อนๆนะคะเข้ามาชมเคสที่เรากำลังถ่ายรายการกันอยู่เนี่ยเนาะเกิดอยากจะรู้ว่าเอ้ยมันดกจริงไหมมันดอกไม่ร่วงจริงหรือเปล่ามันแข็งแรงหรือเปล่าเนี่ยสามารถโทรมาสอบถามคุณสายบัวได้บ้างไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้นะคุณสายบัวให้ เบอร์โทรศัพท์ นะนิดนึงน้องบอยก็ได้จ้ะ
จ้ะเบอร์
ครับเบอร์โทรศัพท์ครับ 0624933551ครับ
ค่ะ โอเคนี่คือเบอร์ของเกษตรกรนะคะน้องบอยกับคุณแม่
จ้ะ
สายบัวนะคะก็ หรือถ้าเพื่อนๆนะคะอยากจะเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลฟ์เนาะแล้วไม่ทราบว่าจะซื้อที่ไหนเนี่ยก็สามารถโทรมาหาจูนคือชมเคสจูนน่ะโทรมาหาจูนเลยอย่างที่น้องบอยกับคุณสายบัวโทรมาหาจูนนะคะเพื่อสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้เลยแล้วจูนจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยมีโปรดีๆตลอดทั้งเดือนเลยนะจ๊ะโทรมาได้ที่เบอร์ 092-484-2250 นะคะ 092-484-2250 อีกเบอร์นะคะ 085-123-9829 นะคะโทรมาติดต่อกับจูนได้นะคะปลูกอะไรก็โทรมาสอบถามจูนได้จูนก็ยินดีนะคะที่จะเผยแพร่ความรู้นะเพราะว่าจูนไปแต่ละไร่อะจูนก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้น
จ้ะ จ้ะ
อย่างเช่นมาไร่คุณสายบัววันนี้จูนก็ได้ความรู้ได้เทคนิคมากขึ้นจูนยินดีเนาะถ่ายทอดให้ เพื่อนๆและท่านผู้ชมนะคะยังไงแล้ววันนี้เนาะเราก็คงต้อง ขอจบเทปการรายงานเรื่องถั่วฝักยาวที่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์ไปก่อน
จ้ะ
นะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าลงอะไรใหม่ๆก็มาเจอกันใหม่นะคะ
จ้ะ
ได้ข่าวว่าจะเปิดใจใช้กับอ้อย
ครับอ้อยกับมัน
มันด้วย
ค่ะ
นะคะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงแล้ว ลากันเลยเนอะ
จ้ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ ลาท่านผู้ชมพร้อมกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
เจอกันใหม่นะคะ